สวัสดีครับ ผมนายนินนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน วันนี้ผมจะมาจัดรากมะขามนะครับ อ่าจริงๆผมได้ไอเดียได้ไอเดียมาจากพี่ที่ทำ YouTube ช่องหนึ่งนะครับ เขาสอนวิธีการทำรากมะขาม ตั้งแต่ ต้นอายุได้ประมาณแค่อาทิตย์เดียวครับเขาก็ เอามาทำแล้วนะครับ ทีนี้ของผมเนี่ยน่าจะเกินอาทิตย์ละน่าจะประมาณสองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ลงเมล็ด เป็นมะขามเพาะเมล็ดนะครับ อ่ะเราจะทำให้รากมันแผ่ออกนะครับ โดยวิธีการเอารากแก้วออก ก็ต้องดึงต้นมันขึ้นมาก่อน อันนี้ทำทำเลียนแบบพี่เขาเลยบอกตรงๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วย นะครับ เป็นช่องที่พี่เขาพูดเป็นภาษา ภาษาอีสานนะครับ น่ารักนะครับ พี่เขาไม่หวงวิชาเลย นี่นี่นี่รากมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าเพาะเมล็ดมันจะมี ไอ้รากรากแก้วมันทิ้งดิ่งลงข้างล่างครับ พี่เขาให้ใช้เอาเล็บเนี่ย นะ จิกแล้วดึงออก นี่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ปักลงดินเลย นะครับ แบบนี้ นะครับ ไม่ไม่ต้องกดนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ รากมันถูกทำลายนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้เลย อาจจะจิ้มลึกหน่อย นะครับใช้ตะเกียบนำนะครับอ่าแล้วก็กบเบาๆ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ มาลองทำกันต่อ ผมเห็นพี่เขาทำเนี่ยตั้งแต่ ต้นเล็กๆเลยนะครับ ต้นอ่อนๆเลย นี่ แบบนี้นะครับ ใช้ใช้เล็บจิกแล้วดึง ถามว่าทำไมไม่ใช้มีดไม่ใช้กรรไกร ในคลิปพี่เขาบอกว่าเราต้องการให้ตรงนี้มันช้ำนะครับ พอมันช้ำแล้วเนี่ย เวลาที่ รากมันดูดอาหารนะมันจะไปบำรุงไอ้รากฝอยพวกนี้นะครับ นะไปกระตุ้นรากฝอยให้มันทำงานแล้วก็ออกรากเพิ่มรากฝอยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แทนที่จะมาเลี้ยงตรงรากแก้วอย่างนี้นี่นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินมาแบบนั้นนะครับ ซึ่งพี่เขาก็ทำให้เห็นจริงๆนะ แล้วเขาก็มีตัวอย่างให้ดูว่าเออเขาทำแล้วเป็นยังไง นะครับ พี่เขาเจ๋งจริงนะบอกเลย สอนแบบบ้านๆแต่เข้าใจง่าย แล้วก็ทำได้จริง ผมก็มาทำตามนะ นะครับ เนี่ยผมมีเต็มเลย เดี๋ยวผมจะทำทุกต้นเลยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ อ่ะนี่ผมดึงซะอีกต้น ทำให้ดู อ่ะอันนี้ผมดึงขึ้นมาขาดเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีรากรอบๆอยู่นิดนึงนะครับ จะลองดูว่ามันจะ เติบโตต่อได้ไหมนะครับ นะไม่ต้องไม่ต้องกดต้นลงไปแน่นนะครับ เขาบอกเดี๋ยวรากมันจะกระทบกระเทือนเอาแค่แบบปักลงไปเฉยๆนะครับ ปึ๊บนี่ นี่นี่ อ่ะดึงทิ้งปุ๊บมาเหลือรากข้างบนนิดนึงนะครับเอาออกมาดีกว่า ว่ายอ่ะอันนี้ผมดึงขาดหมดเลยดึงพลาดนะครับแต่ไม่เป็นไรลองดูมีรากติดติดอยู่นิดนึงดูสิ มันจะโตต่อไหมนะครับ อ่ะ นี่พวกนี้ก็จะทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวรากมันจะแผ่ออกแบบนี้นะครับไปจัดรากสวยๆ เริ่มเห็นรูปเห็นร่าง ว่าทิศทางรากจะไปยังไง นะครับ เดี๋ยวบางบางทีก็เอาไปเกาะหินนะครับเดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงกว่านี้โตกว่านี้หน่อย มะขามโตช้านะครับเพาะง่ายแต่โตช้าเหลือเกิน เสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บเขาไว้ในร่มลำไรก่อนนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยเอาออกไปโดนแดดนะครับมะขามอยู่ในร่มนานๆไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะมีเชื้อรามานะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ อ่ะแล้วก็รดน้ำนะครับรดให้ชุ่มไปเลยเก็บไว้ในที่ร่มลำไรก่อนนะครับสักอ่าสิบวัน นะ แล้วค่อยเอาออกไปโดนแดดนะครับ อัปเดตมะขามนะครับที่ดึงรากแก้วออกไปประมาณเจ็ดวันที่แล้วนะครับมาดูว่าตอนนี้เขามีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ยังเป็น ก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าดูอาจจะมีการสลดสลดลงไปหน่อย นะครับ ก็พักฟื้นเขาอยู่ในที่ร่มลำไรนะครับมีแสงแต่ไม่ใช่โดนแดดตรงๆนะครับ ดูใกล้ๆ นะครับก็จะเห็นว่ามีการ หน้างอลงไป นะครับหน้างองอหน่อยนะครับก็เป็นการพักฟื้นเขานะครับนะ แล้วเดี๋ยวอีกสักเจ็ดวันเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูใหม่ นะอันนี้ที่ดึงรากแก้วออกไปนะครับ นะเหตุผลที่ดึงรากแก้วก็คือเดี๋ยวเราจะ เอาลงกระถางแบนๆนะครับในอนาคต เป็นบอนไซนะครับ โอเค สิบหกวันผ่านไปนะครับหลังจากดึงรากแก้วออกนะครับ มีตายนะครับมีตายนี่ ตาย อันนี้รอด อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับ บางทีมันสลดไปนะครับ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งมันก็จะฟื้นนะครับ แต่ถ้าไม่ฟื้นเนี่ยมันจะไปอย่างนี้เลย เหี่ยวไปเลย นะ เฉาตายไปเลยนะครับ บางทีมันจะฟื้นนะครับ อืม ธรรมดาครับ นะ รอดเยอะนะฮะ รอดเยอะ นี่ก็ดึงแล้ว พวกนี้ดึงแล้วหมดแล้ว ในกระถางแยกเดี่ยวนี่รอดหมดเลย นะครับ มีอันนี้สลดหน่อย เดี๋ยวก็ฟื้น โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นะ ปลูกเยอะๆครับ เวลาตายก็ ยังมีต้นที่รอดให้เราได้ไปเล่นต่อนะครับ นี่ก็คือที่ผมดึงรากแก้วเอาไว้นะครับ ประมาณ ห้าสิบหก วันนะครับ เกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับ อ่ะ ก็มีสภาพแบบนี้ มีตายนะครับ มีตายไปบ้างนะครับ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะรอดนะครับ จะรอด ต้นแบบนี้ก็ควรจะแยกไปลงกระถางเดี่ยวๆแล้วนะครับ นะ อ่า
เอาตีหัวเขาทำไมเนี่ย
นี่ก็ดึงแล้ว นะครับ ทั้งนั้นเลยรอดหมดนะครับ ในกระถางเดียว เออไม่รอดหมด มีตายไปต้นสองต้นนะครับ อ่ะ ก็พามาดูกันนะครับ สำหรับมะขามดึงรากแก้วออกไปอายุ ห้าสิบหก วันนะครับ ก็เลี้ยงไปขุนไปให้โตก่อนนะครับ แล้วค่อยไปทำบอนไซกันนะครับ เอารากแก้วออกก็เพราะเราจะเอาเขาลงกระถางแบนๆนะครับ กระถางบอนไซสวยๆในอนาคตนะครับ เราจึงจำเป็นต้องเอารากแก้วออก นะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ทำสวนปะหละแม่ฉันทำสวนครับ มะขามชอบอยู่แดดจัดๆนะครับ อย่าลืมนะ